ที่ดินมีตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ให้กู ให้รถเก่าๆคันเดียว ทิ้งแม่ง
แมน นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย
ทำอะไรพี่ก็จะเผารถคันนี้ทิ้งไง
แต่รถคันนี้ เป็นสมบัติที่พ่อทิ้งมาให้แกเลยนะ
พี่ก็พูดได้ดิ พี่ได้ทั้งบ้านทั้งที่ดินแล้วผมมาได้อะไร ได้รถเก่าๆเนี่ยนะ
แกจำไม่ได้เหรอแมนก่อนที่พ่อจะจากไปอ่ะพ่อบอกแกไว้ว่ายังไง แล้วแกไปเปิดดูท้ายรถหรือยังล่ะ
พี่ดูนี่นะ มันเปิดได้ที่ไหนอะ
แกใจเย็นๆก่อนสิแล้วไหนล่ะกุญแจ
พี่ดูนี่นะ ดูนะ มันเปิดได้ไหม รถเก่าๆโทรมๆแบบเนี้ย คงจะเปิดได้หรอก
มีอะไรกันอ่ะ ให้พี่ช่วยเปิดให้ไหม
พี่ไม่ต้องยุ่งหรอกพี่ก๊อต
พี่ก็แค่อยากจะช่วย เห็นทะเลาะกันเสียงดังเชียว
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราแค่เปิดท้ายรถไม่ได้เฉยๆ
อืมมาเดี๋ยวพี่เปิดให้
เอาดิพี่ ถ้าพี่เปิดได้นะพี่เอาไปเลย แต่ของข้างในอ่ะของผม
โอเค
นี่อะไรเนี่ย เนี่ยเหรอสมบัติ มีแต่ขยะเนี่ย
แกก็ลองหาดูดีๆสิ นี่มันกระปุกออมสินที่พ่อให้แกไว้นี่ เป็นของขวัญชิ้นแรกเลยไม่ใช่เหรอ
กระปุกออมสิน พ่อลำเอียงว่ะ ให้พี่ทั้งบ้านทั้งที่ดิน แล้วดูผมดีได้อะไร ได้กระปุกออมสิน กับรถเก่าๆเนี่ยนะ
นี่แกท ทำบ้าอะไรเนี่ย นี่เป็นของขวัญที่พ่อให้แกไว้นะ แกดูนี่สิ ตอนแกเป็นเด็ก แกน่ารักแค่ไหน
มันก็แค่รูปตอนเด็กวะพี่ มันก็แค่ขยะนี่แหละ
แต่เนี่ย มันเป็นรถที่พ่อทิ้งไว้ให้แกเลยนะ แกก็น่าจะรู้ ว่ามันมีความหมายกับพ่อมากแค่ไหนอะ
มันก็แค่รถโทรมๆคันหนึ่งอะ ผมไม่ต้องการมันหรอก พี่ก๊อต พี่เปิดได้อะ พี่เอาไปเถอะไอ้รถโทรมๆเงี้ย ผมไม่เอาหรอก
แมนเดี๋ยวก่อนสิแมน
อะไรไอ้เด็กพวกนี้นี่ ฮัลโหลเจนนี่ เดี๋ยวเจนนี่อ่ะกลับมาอู่ก่อนได้ไหม พี่มีอะไรจะให้ดูอ่ะ ตอนนี้เลยตอนนี้เลย โอเคโอเค
พี่ก๊อตมีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม เจนนี่ลองดูนี่สิ พี่ว่ามันจำนวนเงินเยอะมากเลยอ่ะ อืมสงสัยพ่อจะตั้งใจเก็บเงินส่วนนี้ให้แมนอ่ะ พี่ว่าจะฝากเจนนี่ไปให้แมนหน่อยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก พวกเราสามคนอ่ะพี่น้องกันโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันเนาะ <laughs> เออ ส่วนรถคันนี้ เราจะไงกันดีอ่ะ เออ พี่ว่าเจนนี่อ่ะขับรถคันนี้ไปให้แมนเถอะนะ เผื่อแมนจะต้องใช้
ค่ะ
อืม งั้นถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ค่ะ ฉันว่า มันควรจะเป็นของพี่นะคะ
อืม แต่ว่า จำนวนเงินมันเยอะมากเลยนะเจนนี่ อืมพี่คงรับไว้ไม่ได้หรอก
พี่รับไว้เถอะค่ะ พี่ไม่ต้องคิดมากนะคะ และนี่ ก็ไม่ใช่การตัดสินใจของฉันคนเดียวหรอกค่ะ เราสองคนพี่น้องคุยกันแล้วค่ะ
ฮัลโหลครับคุณหมอ ค่าผ่าตัดเท่าไหร่นะครับ สามแสนเลยเหรอครับ แต่ตอนนี้ผมยังมีเงินไม่ถึงเลยครับคุณหมอ ทั้งเนื้อทั้งตัวตอนนี้ผมมีอยู่สามหมื่นครับ ยังไงคุณหมอช่วยผ่าตัดให้ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือผมจะรีบทยอยให้ครับ
เราสองคนรู้นะคะ ว่าพี่กำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ พี่รับเงินก้อนนี้ไว้เถอะนะคะ และที่เราสองคนพี่น้องต้องใช้วิธีนี้ เพราะฉันรู้ค่ะ ว่าพี่จะไม่ยอมรับเงินก้อนนี้แน่นอน
พี่ก๊อตครับ เราสองคน ก็เห็นพี่มาตั้งแต่เด็กๆผมเอง ก็นับถือพี่ เป็นเหมือนพี่ชายอีกคนหนึ่ง พี่ก๊อตครับ พี่เป็นคนดี และก็ซื่อสัตย์มากเลยนะครับ ปัญหาของพี่ ก็เหมือนปัญหาของเรา เพราะฉะนั้น พี่รับเงินนี้ไว้นะครับ
ขอบใจมากนะเจนนี่ ขอบใจมากนะแมน <laughs>